ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับผมคือเก่าแล้วครับกับหมอแคนเต๋าครับพี่น้อง มื้อนี้เขาจะพาพี่น้องมาสานตุ้มปลาขาวคือเก่าแล้วครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับต่อจาก EP ที่แล้ว EP ที่แล้วเขาพาสาน พาถักกงสองครับพาใส่กงสองใส่จังไดมันจังบ่บิดใส่จังไดมันจังบ่เบี้ยว เขาก็บอกเทคนิคไปแล้วในคลิปก่อนครับคลิปนี้เขาจะพามาสานปากตุ้มครับบัดนี้ สานกะเอาเสียกหัดคือเอาครับพี่น้องก็เตรียมเสียกนี่ สองวาคือเก่าครับ นี่ พับเครื่องครับได้สองวาแล้วมาพับเครื่องแล้วก็เอามาถัก หัดเขาซะก่อนจังเอาตอกสานครับมันจังสิบ่เบี้ยวจังสิบ่บิดมันจังสิได้รูปทรงครับอันนี้เป็นเทคนิคครับ สำหรับ FC ผู้อยากเบิ่งวิธี เขาตอกสั้นหนูเขาจังไดให้มันหมานเขาจังไดให้มันอาถรรพ์ แล้วสานตุ้มปลาขาวแล้วผมสิพาเฮ็ดครับนี่ตอก แบบนี้ ตอกสั้นหนูนี่ละนี่เอาไว้สั้นหนูครับนี่ตอกเม็ดแตงครับเม็ดแตงน้อยอันนี้ตอกเนื้อครับนี่ ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ ตอกเนื้อ นี่ก็ตอกเนื้อครับนี่ เสียงก็สิประมาณนี้พี่น้องอันนี้สูตรถือว่าเด็ดเด้ครับ นี่ตอก ติวครับสิสั้นไล่นี่ก็ได้สั้นทั้งข้างก็ได้สั้นทั้งใดก็ดังเบิดครับคันเฮ็ดถือสูตร ซุมนี้หมานแล้วครับนี่ ได้หนูมาบ่หน่อยแล้วครับผมใส่มัน ผมเคลือบอย่างดีครับตอกผมก็ทิมไว้ ฝนกับบ่ย่านครับคันได้เคลือบจังซี่แหละฝนตกลิ้นสั้นเฉยตอกผม เอาพี่น้องติดตามไว้อันนี้ บอกไว้ซะก่อน เราสิพาสานปากตุ้มครับเดี๋ยวมันสิบ่แล้วของเฮาตุ้มปลาขาวตุ้มปลาขาวแล้วจังว่ามันเรื่องตอกครับ ก่อนอื่นเฮาก็เอาตอกไปแช่น้ำพี่น้อง ตอกที่เฮาจักไว้น่ะเอาไปแช่น้ำไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงครับผมแช่ไว้แล้วโดนเติบละอันนี้เฮามาถักตัวนี้ก่อน ถักตัวนี้เราจะพาเอาตอกสานครับ ผ้าปักไผ่เก่าผู้ใดเบิ่งบ่ทันคลิปก่อนก็เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ครับวิธีปักไผ่เก่า เดี๋ยวกล้องเข้ามาพี่ครับ เอามาพี่น้องบาดนี้ มาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับเสียกสองว่า ที่เฮาตัดมาแล้วพับเครื่องครับพับเป็นเปงซี่ครับนี่ เอาซุปเข้าไปครับนี่ ทุบกลับเข้าไปครับ ทุบประมาณนี้ละ ประมาณอยู่นี่พี่น้องก็ เอาเกี่ยวไปนี้ครับนี่ เกี่ยวไป นี่ก็เกี่ยวไปนี้ครับนี่เอาสลับเส้นไปเรื่อยครับนี่เส้นนี้เกี่ยวไปแล้วก็เอาเส้นทั้งนี้เกี่ยวไป นี่ครับ อันนี้วิธีหัดปากมันเข่าครับ นี่คันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่เฮาสานเลยมันสิเบี้ยวบิด ไปคนละทีบครับ เฮาจังซี่ครับนี่ ถักไปเรื่อยๆครับบัดถักไปจนก็เวียนมาหาหม่องเก่านี่ครับก็เวียนไกลตรงที่จุดเริ่มต้นไปจักหน่อยประมาณนี้เฮาก็จังพอมัดไว้ครับเฮาเองซี่แล้วนี่ถักไปเรื่อยๆเฮาก็ตูดเข้านี่ครับตูดตัวนี้เข้าตูดตัวนี้เข้าตูดตัวนี้เข้าครับนี่มันสิหุบเข้าจังซี่ครับ นี่ แต่ว่าอย่าตูดเข้าแห้งเด้กะเอาพอประมาณครับเพราะว่าเฮาสิดึงลงมาพี่อยู่ ดึงลงมาทางใต้มันก็สิหุบเข้าอีก นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ เขาถักมามันสิใกล้สิจอดกันแล้วเขาก็ถักจอดกันกับตัวเก่าเลยครับก็ดึงเขานี่ ดึงตัวนี้นี่มันตีมาเนี่ยอยู่ดึงเข้าไปครับก็ถัก ให้มันกลายรอบเก่าไปครับเพื่อให้มันอยู่ นี่ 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 นี่ครับ ถักเกี่ยวสลับเส้นไปซื่อเลยครับนี่ นี่ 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 ก็ได้พอประมาณเรามัดไว้ครับบัดนี้ มัดก็มัดจังไดก็มัดได้ครับว่าแต่มันอยู่นี่เกี่ยวสอดไปเลยนี่ มัดตายเลยก็ได้ครับบัดนี้เขาก็จังตัดออกบ่ตัดออกก็เอาไว้ได้ครับตัวนี้บ่เป็นหยัง จังไดก็มัดไปเลยขอมันอยู่แค่นั้นครับ หลักการของมัน น้องสิมัดจังไดก็มัดไป ผมก็มัดประมาณนี้ มัดตายเลยครับ สิเอาไว้เลยก็ได้สิแก้ออกก็ได้ครับเปาะนี่ ตอนนี้เขาได้จังซี่แล้วครับนี่เฮ็ดจังซี่แล้ว ตูดลงครับบัดนี้ ตูดลงครับมันสิหุบเขาปากมันบัดนี้ นี่ น้องสิเอาหุบซ้ำใดบาดนี่ นี่หลักการมันครับ อันนี้ ผมบ่ได้บอกผู้ใดเลยครับนี่ ขนาดสร้างน้ำบ้านเพิ่นยังเฮ็ด บ่ฮู้วิธีหุบครับเพิ่นก็สาดเอาตอกคุ้มเขาเลยมันก็บิดพี่น้อง อันนี้บอกเฉพาะ FC ครับกับช่างประจำผมเท่านั้นที่ผมบอก ที่แรกเพิ่นเฮ็ดมาส่งผมก็บิดไปทั่วทีปทั่วแดนครับจนได้ไปบอกเทคนิคพี่น้อง นี่บอกเฉพาะ FC เฮาเลยครับผู้ติดตาม นี่พี่น้องบ่ได้แพงครับวิชา ว่าแต่พี่น้องเบิ่งจบเบิ่งเข้าใจเป็นโลดครับนี่เอาหุบซ้ำใดครับปากมันบาดนี่ ได้ไปซ้ำนี่ได้ไปเฮาก็ทูดลงเบิ่งครับ เนี่ย เอาหุบซ้ำนี่แล้วเด้อวางที่กับพ่อพี่น้อง นี่ครับมันก็สิเข้าในลักษณะที่ ใกล้เคียงที่เสมอที่สิบ่บิดบ่เบี้ยวครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเฮาถักเขาเลยนี่มันสิบิดลางงางครับปากมันน่ะนะ นี่บัดนี้เฮาก็เอาตอกมาปักเลยครับบัดนี้เอาไผ่กาวปักเดี๋ยวสิเอาตอกมาปักให้เบิ่งอยู่นี่แหละครับนี่ เบิ่งทางหน้านี่ละมันจังเข้าใจครับ พี่น้อง หลังจากเฮาหูดตูดลงมาจั่งซี้ได้แล้วครับนี่ บัดนี้เฮาสิพาสานไผ่กาวครับบัดนี้พาปักไผ่กาวผู้ใดเบิ่งบ่ทันคลิปก่อนเบิ่งบ่ฮู้เรื่องเบิ่งคลิปนี้เพื่อเข้าใจครับ เอาแง่ลงไปเลยครับเส้นแรกที่แง่ฮู้ได้ก็แง่ลงไป แล้วก็พี่น้องก็นับมา1 2นี่อันโตมันทับนี่ครับโตตอกเส้นนี่ทับนี่1 2นี่ครับมันทับมา2เส้น2เส้นมองนี่นี่เอามือชี้ไว้คันย่านมันลง เอาเส้นที่2ครับแง่ลงไปมอง นี่ครับเขานับมา1 2เอาแง่ลงไปครับ2ได้2เส้นแง่ลงไปเส้นที่3ดิก็นับ1 2มาก็แง่ลงไปอีกครับนี่มองเส้นที่2นี่ นี่ครับปักจังซี่ครับปักไผ่เก่า บัดนี้สานจังไดบาดนี่ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อซุมนี้มันสิแตกไปไสกะยามันว่าแต่แง่ไปแล้วไผ่เก่าเฮาสิข้าม3ลอด3ครับนี่1 2 3นี่ ข้ามไปเอามาลอด 1 2 3นี่ลอดตัวนี้ครับนี่ นี่ ข้าม3 1 2 3ลอด3ลงมาปั๊บลอดครับ บาดนี้เอาเส้นที่2สานครับ นี่อย่างงเด้ นี่มันเป็นจังซี่ครับ เส้นที่2นี่เส้นที่2กับข้าม3ครับ พี่น้องให้จื้อว่า มันต้องข้าม3ลอด3ครับไผ่เก่าข้าม4บ่ได้ข้าม5บ่ได้ข้าม2บ่ได้ครับมันสิบ่ถูก ต้องข้าม3เฮาก็ข้าม3เฮาก็1 2 3นี่ครับข้าม3มันข้ามแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้เอาลงครับมันข้ามแล้วเอาลง เอาลงเอาลงเอาไปลอด3ครับนี่ ข้าม3ลอด3จังเอาขึ้นครับมันได้ลอดเฮาข้าม3เอาลงมันลอดได้3หรอเอาขึ้นครับนี่ครับนี่เส้นที่2ครับ บัดนี้เส้นที่3ครับบัดนี้ อย่างงเด้ เส้นที่3กับข้าม3เหมือนกันครับนี่1 2 3ข้ามคือทับนะไหมครับหมายถึงทับ3เส้น นี่1 2 3ทับ3เส้นนี่ ทับ3เส้นแล้วก็เอามาลอด3เส้นครับ1 2 3นี่ทับมา3นี่โอ้มันทับมาสุดนี่เนาะ3เอาหักมันลงไปครับ หักมันลงไปก้อนที่เอาขึ้นมันต้องลอดขึ้นมา3เส้นคือเก่าครับนี่1 2 3นี่ลอดขึ้นมา3เส้นปั๊บบัดนี้พี่น้องจื้อเอาบัดนี้เส้นนี่เส้นสุดท้ายที่เฮาสานนี่เส้นนี้สิเป็นตัวสาน2เทียครับสานเราเด้นี่สานเทียนึงแล้วนี่เส้นนี้ก็มาสาน2เทียครับนี่ จื้อเอาเส้นที่3นี่เส้นนี้สิเป็นตัวตั้งครับบาดนี่ พี่น้องเอาทับ3คือเก่าครับ1 2 3นี่ ทับ3ปั๊บ ให้มันลงตัวนี้ให้มันอยู่เทิงเด้อครับนี่ให้ปีนขึ้นเทิงนี้เส้นนี้แต่ว่าเส้นนี้ให้มันมีให้มันอยู่นี่ นี่มันทับมา3เส้นแล้วเอาลงครับบาดนี้เอาลงให้เส้นนี้อยู่เทิงครับ เส้นอย่าไปตองมัน นี่ก่อนที่เอาขึ้นก็ต้องเอาเกี่ยวเข้ามา3เส้นซะก่อนแบบนี้ครับ นี่ เส้นหนึ่งสาน2เทียครับ บัดนี้มันเป็นซี่แล้ว ตัวนี้ ตัวมันสี่เกเดนี่ตัวที่สานต่อไปครับ พี่น้องก็เอามาคือเก่า นี่ สานที่แรกมันจะเป็นสี่ก่อนครับนี่ปักที่แรกอันนี้ผ้าปักแบบง่ายๆครับนี่ ปักจากกระยามันมองนี่ เดี๋ยวตัวพี่ทั้งพี่มันสิคอยเป็นลายไปครับ ตัวนี้มันสี่กระเดอยู่นี่มันขึ้นมานี่มันขึ้นนี่มองมันขึ้นมา กล้องคือบ่แกงแท้เนาะ นี่ครับ มันขึ้นมาเอากล้องบ่โฟกัส นี่1 2 3นี่ครับเอามันทับไป3มันทับได้3แล้วเอาลงครับ นี่เอาลงหลอดตอกซุมนี้นี่ บ่เห็นหงปานใดมันอยู่ในกล่องพี่น้อง มันได้3เอาลงก็ลอด3ครับ1 2 3นี่เส้นมันลอดมานี่มันหุบลงไปมันลอดขึ้นมานี่ได้3ครับ เอาลงมานี่ลงมานี่สานต่ออีกครับนี่เส้นเก่านี่ เส้น1สาน2เที่ย สาน2เที่ยนี่โอ้มือก็ได้เนาะ นี่ ลงมานี่แล้ว มันสิมาทับอีก1 2 3ทับ3เส้นแล้วเส้นนี้ให้มันอยู่เทิงครับนี่ อย่าไปยุ่งกับมัน เก่าลงครับ ลง3เส้นคือเก่านี่ ปั๊บมันสิเป็นซี่ครับทับ3ลอด3จังเอาขึ้นครับ นี่ บัดนี้ก็สานเส้นนี้ครับบัดนี้ บัดนี้สานเส้นนี้เส้นนี้ก็คือกันครับนี่ ทับนี่เห็นบ่นี่ ทับ1 2 3นี่ทับไป3ครับมันได้3แล้วหักหัวมันลงไปหักหัวมันลงไป หักลงไปแล้วก้อนที่เอาขึ้นให้มันลอดขึ้นมา3ตัวนี่อุ้มขึ้นมานี่3ตัวนี่ นี่ ปั๊บนี่จะฟ้าว่างนี่เส้นนี่สาน2เทียสานมานี่แล้วก็สานอีกนี่ครับนี่เส้นหนึ่งสาน2เทียให้จื้อเอาหลักการสานไผ่เก่านี่มันออกมานี้นี่ ออกมานี่แล้ว ก็ทับไป3เส้นคือเก่าครับ สานไปเรื่อยๆครับบัดนี้ นี่ ทับลงไปมันได้ทับ3เส้นต้องกดหัวมันลง ก่อนที่เอามันขึ้นต้องให้มัน ทับ3เส้นคือกันครับให้ทางนี้ทับไป3เส้นให้ตอกย่างทับไปนี่ นี่ครับมันจะได้ประมาณนี้นี่ กับเส้นนี้สานต่อไปครับบัดนี้ นี่ เส้นนี้ก็คือกันนี่กระทับ3เส้นคือเก่านี่ นี่ทับ3ลอด3ครับนี่ ลงมาปั๊บ ก็เอามาสานต่ออีกนี่เส้นสาน2เทียคันพี่น้องจื้อได้ว่าเส้นหนึ่งสาน2เทียพี่น้องสิบ่หลงสานไผ่เก่า นี่สานมาแล้วก็มาสานอีกครับนี่นี่มันออกมาจังซี่เนี่ยคมมันลงข้างใต้เส้นนี่บิดขึ้นเทิงครับนี่ บิดขึ้นเทิง นี่ เอาไปลอดตัวนั้น3นี่ครับนี่ลงมาจังซี่ปั๊บ มันจะเป็นไผ่เก่าครับนี่ สานไล่นี่มั่งยากก็สานนี่ครับสานไล่ไผ่เก่ามั่งออกนี่ตอกหักเบิด นี่ครับนี่ก็คือกันครับนี่มันต่อไปเรื่อยนี่แต่มีแตสานไปเรื่อยๆครับบัดนี้ ก็ไปเกี่ยว3คือเก่าครับนี่ เกี่ยว3หลอด3ปั๊บลงมานี้ แต่จะฟ้าว่างนี่นี่จื้อเอาว่าเส้นนี้มันลงมานี่ก็มาสาน2เที่ยครับนี่ ไปเส้นนี้ขึ้นมานี่ดึงขึ้นมาเส้นนี้ให้มันอยู่ใต้ครับนี่ เส้นเฮาลงมาใหม่นี่ลงมาปั๊บนี่เส้นนี้เอาดึงมันขึ้นครับเฮาก็เอาทับ3ไป ทับไปทับ3ไป ก็ไปโค้งเอา3ซะก่อนนี่ นี่ นี่ครับหลักการซ้ำนี่พี่น้องสานไผ่เก่า ก็สานไปเรื่อยๆอ้อมไปเรื่อยๆจนเต็มครับมันนี่จะให้เบิ้งหมองมันจอดกันว่าจังไดมันจังเป็นถือไล่ไผ่เก่าห้ามข้ามพิษคันข้ามพิษไล่กับพิษครับข้ามซี่กับพิษข้ามซ้องกับพิษคันสานไปแล้วมันบ่เข้ากันพี่น้องเบิ้งรถว่า เจ้าของสิข้ามพิษหม่องไหนไล่หารถมันสิมีหม่องพิษครับหม่องข้ามนี่คันข้ามซี่พิษข้ามสองพิษข้ามห้าพิษ ข้ามได้แค่3เท่านั้นครับมันสิข้าม3ตลอดนี่เห็นบ่นี่เส้นนี้ก็ข้าม3นี่เส้นนี้ก็ข้าม3เส้นนี้ก็ข้าม3ลอด3เบิด สานออกมาปุ๊บเขามาฮอดไล่มันปุ๊บมันสิลงไล่ปั๊บปั๊บปั๊บเลยคันสานถือกับตอกย่างถือตามสูตรที่ผมบอกวิธีตัดตอนคลิปทักครับ อันนี้68ครับหลังนี่ เดี๋ยวผมสิสานไปมันสิจอดมาจังสิให้เบิ่งอีก เอาวันนี้มันมารอบกันแล้วครับ มันได้รอบสองแล้วนี่ คันมันถือมันสิเป็นไล่เดียวกันครับนี่ มันสิขึ้นปองเดียวกันครับ ลงปองเดียวกันครับรอบที่สอง คันมันถือนี่ครับ เขาก็สานไป3นี่ครับ นี่ปั๊บนี่มันสิเข้าไปไล่เดียวกันเลยนี่ ขึ้นมันตัวเส้นแรกขึ้นมานี่รอบแรกขึ้นมานี่รอบสองก็ขึ้นมาหม่องเก่าครับ ขึ้นหม่องเก่าลงหม่องเก่ามันสิถือครับไพ่เก่า คันมันบ่ถือหม่องเก่าแสดงว่าเฮาข้ามผิดเฮาต้องไล่ขึ้นไปแก้ครับ คันบ่แก้มันเฮ็ดยาก สิสานไปเลยก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิขัดครับตอกมันสิเงิง นี่ เส้นต่อมามันก็สิคือกันครับนี่ นั่นมันสิลงไปหม่องเก่ากันเลยครับนี่รอบต่อมา นี่คือเก่าครับนี่ ความ3ลอด3ลงมาครับนี่ ลงมาแล้วก็มาสานข้างนี้ต่อนี่ คือเก่าครับนี่ นี่ ปีนขึ้นมา3นี่ ลอดขึ้นมา3นั่นมันสิลงคือกันครับข้างนี้ก็สิลงคือกันข้างนี้ก็สิลงคือกันครับคันสานถือมันสิเป็นจังซี่พี่น้องมันสิเข้าคู่กันคันสานบ่ถือมันเป็นจังไดบาดนี่ มันเป็นจังซี่ครับนี่ นี่สานไผ่เก่าบ่ถือครับนี่ นี่เห็นบ่นี่ ตัวนึงขึ้นนี้ตัวนึงขึ้นนี้ครับนี่บ่ถือครับนี่ขามบ่ถือนี่ นี่ มันขามมาบ่ถือครับนี่ แต่มันสิผิดอยู่หม่องใดครับนี่ นี่เส้นนี้มาผิดอยู่นี่ครับนี่ นี่ลอด4ครับนี่1 2 3 4นี่ มาผิดแต่พี่ครับนี่ ปีนมาส่งผลอยู่หม่องนี้ครับนี่ ผิดแต่อยู่พี่ครับ ผิดแต่อยู่หม่องพี่นี่มาลอด4ครับหม่องนี้ นี่คันสานบ่ถืกสิเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ ขึ้นมาบ่ถืกนี่มันสิบ่ถืกกันนี่เส้นหนึ่งสิขึ้นมานี้เส้นหนึ่งขึ้นมานี้นี่ครับคันสานถืกมันสิขึ้นคือกันครับขึ้นคือกันลงคือกันนี่ คันขึ้นหู้นี่มันก็ขึ้นคือกันนี่ลงหู้นี่มันก็ลงคือกันครับ นี่อันนี้คือสานถืกครับขามถืก คันขามบ่ถืกคือนี่ล่ะขามมีหมองขามซี่นี่มันก็สิผิดครับ นี่ล่ะลายไพ่กาวที่ผิดครับนี่ ผิดมันเป็นหยังบ่บาดนี่เป็นครับ ตอกมันสิเงื่องบ่ท่อกันครับแล้วก็เฮ็ดให้ตุ้มบ่งามแล้วก็สิสานยากกว่าเก่าครับเพราะว่าตอกมันสิแข็งไปคนละหม่อง เฮ็ดให้ตอกหักได้ครับนี่ นี่คือสานผิดสานถูกพี่น้องก็ สานไปเรื่อยๆครับจนเต็มพี่แล้วครับพี่ หลักการสาน บอกครับ คมตัวนี้เขาครับเอามือนี่ คมตัวนี้เขาเฮาสานเฮาไปปุ๊บ เฮาไปลงไปจังซี่นี่ ไปลงไปไปลงไปไปลงไปแล้วดึงครับจับเส้นที่เฮาสานนี่ดึง ดึงมันสิฮัดเขาครับ ฮัดเขาเรื่อยๆแต่มาไปทางนี้ครับนี่ ดึงเขาเรื่อยครับบานนี่ นี่ แล้วก็ดึงเขาครับนี่ดึงฮัดเขาฮัดเขาครับหลักการมันจังสิหุบปากมันจังสิจ้อมครับ วิธีสาน เอาเดี๋ยวสานแล้วจะให้เบิ้งสานไปเรื่อยๆครับสานไปจนเต็มตอกก็จะให้ใหญ่ซ้ำอยู่ทางใต้ครับนี่ทางใต้มันเส้นใหญ่นี่ ส่วนสานปากนี่เส้นน้อยเพิ่นนี่ผมบอกไว้แล้วตั้งแต่ตอนจักตอกครับให้น้อยไปเรื่อยๆครับจนฮอดพี่มาฮอดพี่แห้งน้อยลงน้อยลงครับตอก นี่รอบแรกอาจสิใช้เส้นใหญ่ได้แน่จังน้อยครับ สานไปเรื่อยๆจนอ้อมครับเดี๋ยวมันเต็มเลยจะให้เบิ้ง นี่พี่น้องขันสานถือมันสิเป็นซี่ครับนี่ ไล่มันสิลงน้ำกันครับ วิธีให้มันหุบ กับพี่น้องกับสาน เฮาสานมาแล้วเฮาเฮ็ดจังซี่ครับนี่ สานลงเส้นใดเฮาคมนี่ครับเอามือตัวนี้ คมลงไปครับนี่คมจังซี่ ดึงตอกเส้น นี่ครับดึงทุกเส้นที่เฮาสานครับ ดึงลงไปมันสิฮัดเข้าไปเรื่อยครับนี่ เฮาสานมานี่แล้วเฮาก็สานไป สานไปไปจังซี่ นี่ สานไปสานไปแล้วก็ดึงครับ จับมือนี่เน้นลงไป เส้นมือข้างนี้ดึงครับนี่ดึงเส้นตอกนี่ มันสิน้อยลงไปครับนี่มันเหลือหน่อยๆในปากมันนี่เหลือซ้ำนี่นึงนี่ ครับมันสิฮัดลงทีครับสานไปเรื่อยๆจนมันรอบครับนี่ตอกให้มันน้อยลงน้อยลงครับแล้วก็อ่อนบางทีให้ตอกเป็นสีอ่อนแหน่จังน้อย นี่ ตัวนี้สิเอาออกก็ได้บ่เอาออกก็ได้ครับสิเอาไว้จังซี่ก็ได้นี่ บ่ผิดครับตัวนี้มองนี่ คันเอาไว้มันก็แข็งตื้มกันไปครับนี่ล็อกตื้มกันไปบ่เป็นหยัง ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวสานแล้วจะให้เบิ่งบัดนี้ นี่พี่น้อง เขาสานแล้วที่ได้ประมาณนี้ครับ วิธีสานปากตุ้มครับ เขาบอกไปแล้วเฮ็ดจังไดมันจังหุบครับ พี่น้องก็เฮ็ดไปตามนี้อันที่มันเหลือโพๆนี่ตัดออกครับ ใช้กรรไกรตัดก็ได้ หนีบหนีบหนีบออกหรือใช้ใบเลื่อยน้อยๆตัด หรือใช้คีมหนีบออกก็แล้วแต่ครับสิเฮ็ดจังไดก็ได้ว่าแต่ให้มันเพียงกันกับหม่องนี้ครับนี่ หม่องที่เฮาสานนี่ เห็นเพียงกันให้มันใกล้เคียงที่สุดบัดนี้คลิปต่อไปเฮาสิพาพี่น้องขอบครับบัดนี้ เฮาสิพาขอบปากก็ สานปากก็ประมาณนี้พี่น้องหรือสิสานต่ำลงมาก็นี่ก็ได้สิเอาจากปอกนี่ขึ้นไปเลยก็ได้ครับนี่จากปอกนี่ ปัก จากปอกนี่ขึ้นไปสานจนมันหุบเข้าก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดแล้วแต่มักครับทรงแต่ว่าของผมสิทรงนี้ พอผมจะเห็นมันโล่งครับขันตุ้มทึบมันบ่ใครเข้าปาน มีหลักสูตรของมันอยู่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง คลิปต่อไปเขาก็ขอบครับนี่ ขอบประมาณนี้แหละนี่ วิธีขอบครับเดี๋ยวสิพาขอบ ขอบแล้วก็สิได้ใส่ตุ จอหู้ใส่ตุเป็นลำดับต่อไปครับ สำหรับคลิปการสานปากก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ครับจาก EP ที่เท่าไหร่แล้วล่ะจำบ่ได้แล้วล่ะ EP ที่8บ่ EP นี่ EP ต่อไปก็เป็น EP ขอบครับอันนี้มันควนเต่าทานครับพี่น้อง มาถ่ายอยู่ขอกทาน ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ครับ พ้อกันคลิปต่อไปคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ